สวัสดีครับเพื่อน JEEP ดึกๆเราก็ยังไม่นอน หลังจากที่ผมถอดไอ้ชุดเขาเรียกว่าอะไรตรงคอนโซลเขาเรียกอะไร Overhead Console Module ออกมาเปลี่ยนหลอดไฟมาเช็คหลอดไฟว่าทำไมมันมืด ก็มาเจอไอ้บอร์ดนี้แหละ บอร์ดนี้มันเป็นบอร์ดที่เขาเรียกว่า Overhead Console Module ก็จะประกอบไปด้วยเเข็มทิศกับวัดอุณหภูมินะครับ พอถอดมาแล้วเราก็ไปดูที่ Service Manual เราก็จะไปเจอ connector พวกนี้เราก็มาไล่ก็คือสายกาว เราก็ต่อไฟเข้าบวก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 ก็คือไฟมาจากแบตเตอรี่ ขาเจ็ดนี่ก็จะเป็นไฟที่มาจากสวิตช์กุญแจใช่ไหมไฟไฟแช่กับไฟสวิตช์แล้วก็ไฟเซนตรงนี้ขั้วเก้าขั้วสิบเซนเซอร์พอต่อเสร็จเรียบร้อยเซนเซอร์เราไม่ได้มีนี่เซนเซอร์อยู่ที่รถอันนี้มันอยู่ที่บ้านคนละที่กันเราก็ต้องมาทำการทดสอบบอร์ดว่ามันใช้ได้ไหมก็ตอนแรกมันตายสนิทนะฮะก็มานั่งเช็คว่าทำไมเอ๊ะทำไมไม่ได้เราก็มาหาไอ้ Data Sheet ของไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นเอ่อสิบสองโวลต์ก็คือตัวนี้มันเป็น protection board อะคือเวลาไฟรถเข้ามาเนี่ยมันก็สิบสามโวลต์ สิบสามจุดแปด สิบสี่บ้างอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะมาแปลงให้เหลือสิบสองโวลต์เป๊ะๆผมก็ทำบัดกรีต่อสายตรงนี้ก็วัดไฟมาได้สิบสองโวลต์ก็โอเคบอร์ดแสดงว่าตัวนี้ work เสร็จแล้วตัวนี้ก็คือที่มีตัวระบายความร้อนนี่คือเป็นเอ่อ regulator ห้าโวลต์อีกตัวหนึ่งนะครับก็ไป print data sheet มาก็จะได้มาตัวนี้ก็เขาเรียกว่าห้าโวลต์ very low drop เขาเรียก แอล ดี โอ ก็คือมันมีโหลดเนี่ยมันก็จะไม่มันก็สามารถที่รักษาระดับแรงไฟได้ที่เห็นตัวนี้ก็จะใช้ได้แล้วเพราะว่าผมซ่อมก็คือเจ้าของเก่าเขาระเบิดปริ้นไว้ไม่รู้ทำไมก็มันคงช็อตอะผมไม่รู้มันคงช็อตยังไงดำปีเลยแล้วก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนคอนเดนเซอร์ทั้งหมดเลยอย่างนี้คอนเดนเซอร์จีนมันถูกมากแล้วมันเล็กมากนะครับเวลาซื้อก็ซื้อมาจากจีนเนี่ยมันก็จะซื้อมาเป็นกระป๋องโทษทีผมเอื้อมตัวไปผมก็ซื้อมาเป็นกระป๋องอย่างนี้ฮะเนี่ยของจีนไม่กี่ตังค์สองสามร้อยบาทมีไว้ไม่เสียหลายสำหรับชาว JEEP ที่ต้องเขาว่ารถ JEEP เราเก่าไงคอนเดนเซอร์มันก็จะเก่ามันก็เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำยามันไหลมาช็อตบอร์ดก็เปลี่ยนซะแต่ว่าอันนี้บอร์ดนี้มันจะทนหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในรถมันเป็น indoor นะครับก็มาใส่ก็เสร็จแล้ว work นะครับเปลี่ยน C เสร็จก็ต่อไฟคือมันจะ work ได้ไงมันก็ต้องต่อเพราะเราไม่ได้อยู่ในรถเราก็ต้องต่อสายตามที่เขาเขียนเนี่ยผมก็ต่อบวกเข้าสาย ground นะครับแล้วก็เบอร์เก้าเบอร์สิบนี่ก็คือเซนเซอร์เซนเซอร์เนี่ยเราจะเรียกกันว่า Thermistor เราไปดูใน Service Manual Service Manual เนี่ย มันอยู่ใน section ที่เขาเรียกว่า เดี๋ยวผมเปิด section ให้ดู Overhead Console นะครับ มันก็จะมีรหัสตัวนี้ รหัสตัวนี้ก็คืออยู่ในไฟล์ที่เราดาวน์โหลดกันไป ทีนี้เราก็จะมาดู Overhead Console ก็ตอนแรกเขาก็บอก เอ้ยเซนเซอร์อยู่ตรงนี้นะนี่เราก็ไปดูเซนเซอร์ เซนเซอร์เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดู ตรงนี้ตอนนี้อยู่ที่บ้านแล้ว เซนเซอร์ก็บอกว่าอยู่ bottom of grill ก็คือไอ้ตะแกรงหน้ารถของเรานั่นแหละ รถ Jeep XJ หน้าเหลี่ยม อันนี้ก็อะไร bottom of the front bumper ก็คืออันนี้ด้านล่างติดถนนนี่คือติดถนนนะแล้วก็อันนี้ก็เซนเซอร์เซนเซอร์มันก็เหมือน เหมือนอะไร เหมือนกระจูเนี่ยแหละก็ประมาณนี้ <laughs> เส้นเข้ามาแต่มันคือเขาเรียกว่า resistor นะครับ resistor ในในเนี้ยมันก็คือฝรั่งมันชอบ คือเขาก็ออกมาวิธีการ test อะแต่ว่ามันพูดเหมือนกับเรามี resistor พวกนี้หาได้ที่ไหนล่ะ ผมก็เลยไปค้นคว้าเพิ่มเติมว่าตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอ่า resistor temperature detection ก็คือเปลี่ยนค่าอุณหภูมิเป็นความต้านทานนะครับ วิธีการเปลี่ยนค่าอุณหภูมิตอนนี้กำลังเอ่อก็มีขายก็ไปซื้อตัวประมาณ เจ็ดแปด บาทก็มีนะมาทดลอง มันก็เลยชื่อมันก็คือว่า สิบ เค เขาเรียกว่า thermistor สิบ เค มันมี ห้า เค K นี่คือกิโลโอห์มแต่ว่าตัว resistor สิบ เค เนี่ยเป็นรุ่นยอดนิยม ผมก็เลยทดลองดูเพราะว่าคือมันก็บอกแล้วว่า สิบ เค สิบ เค ก็คือ ยี่สิบห้า องศาฟาเรนไฮต์เซลเซียสโทษทีนะครับ ง่ายไหม สิบ เค สิบ เค เรามีเยอะแยะ เสร็จแล้วเราก็เอา สิบ เค มาต่อตรงนี้ ซูมหน่อยไม่ชัดเลย นี่ นี่คือ สิบ เค นะครับ แล้วก็ต่อที่ขา เก้า ขา สิบ นะครับ ก็ตามวงจรนี้เลย ตาม circuit อันนี้คือตำแหน่งของเคเบิลนะ อย่าเข้าใจว่าบอร์ด แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันมี mark ตรงนี้ เสร็จแล้วผมก็เลยมา mark ที่บอร์ด ก็คือเขียนไว้ที่บอร์ดว่า เออ ตรงนี้นะ ตรงนี้หมายเลขหนึ่งนี่ตรงนี้หมายเลขหนึ่ง สองนี่จะซูมมันชัดๆหน่อยหนึ่ง สอง ไล่ไปจนถึงสิบสามวนมา นี้ขาเก้า ขาสิบก็เอา R สิบ เค ใส่ พอใส่ปุ๊บเปิดไฟมาโป๊ะเชะนะครับ ก็ถ้าถ้าท่านมี JEEP แล้วบอร์ดนี่มัน มันอะไร มันดับมานานละ คือผมดับทั้งแผงเลยนะครับ ก็ได้ตัวนี้มา ตัวนี้ก็จะมีปุ่มตรงนี้ก็คือเปลี่ยนจากเซนเซอร์เขาเรียกเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ ก็เจ็ดสิบเจ็ดก็ในนี้ก็คือ เจ็ดสิบเจ็ดนี่ตามตารางเป๊ะ ก็หมายความว่าไง คือตอนนี้ผมกำลังคิดว่านะ คิดว่าจะวัดอุณหภูมิตัวเนี้ย คือเราไม่ได้ไปวัดอุณหภูมิเครื่องยนต์น่ะ ไอเซนเซอร์นั้นมันไปอยู่ที่ข้างนอกรถอะ ใช่ไหมไปอยู่หน้ารถอะซึ่งมันไม่ค่อยมีประโยชน์ผมอยากคือเราก็รู้อยู่ว่าร้อนเราอยากรู้ว่าในห้องผู้โดยสารมันอากาศเป็นไง ผมก็ว่าจะทดลองดูนะครับ ก็อาจจะ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนผมอาจจะโมนิดหน่อย ทำเป็นแบบสวิตช์เปลี่ยน ก็คือเดี๋ยวไปซื้อไอ้ตัว ไอ้ตัวเนี้ย thermistor สิบ เค เนี่ยประมาณ แปด บาท สิบ บาท ที่บ้านมีมีเป็นมีเป็นลังเลย ผมซื้อไว้เยอะ ไว้ทดลองงาน แต่ว่า เราก็มาทำตัวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เอ่อวัดอุณหภูมิในรถก็ได้อะไรเงี้ยไหนๆก็มีบอร์ดแล้วก็ใช้มันหน่อยอะไรเงี้ยก็ยี่สิบห้าองศา เปิดแอร์แล้วเย็นไหมอะไรเงี้ยไปโม้ได้นี่มันไม่ค่อยชัดเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนเพื่อน เอ่อดึกๆแล้ว แต่ว่าอันนี้คือประโยชน์ของการที่มี Service Manual ไปดาวน์โหลดกันนะ ผมโพสต์ไว้ ดาวน์โหลดได้ทุกรุ่นเลย เอ่อแต่ว่าต้อง ระวังนิดนึงนะครับ อันนี้ผมจะเป็นความรู้เพิ่มเติม เวลาเราดาวน์โหลดเนี่ย มันจะมีเขียนว่า อาร์ เอช ดี อาร์ เอช ดี ตัวนี้คืออะไร อาร์ เอช ดี คือ Right Hand Drive ก็คือบ้านเราก็คือขับขวา ถ้าเปิดมาแล้วเป็นของอเมริกันเนี่ยมันจะเป็น เอ่อ left hand drive ก็คือขับซ้าย ดังนั้นอะไรบางอย่างมันจะดูไม่ค่อยเหมือนกับเรา แต่ว่า คู่มือนี้เป๊ะมากเลยนะ เชื่อไหมฝรั่งยังมั่วเลย ในในคู่มือเดียวกันเนี่ย คุณดูดิ เนี่ย มันผิดอ่ะ ตัวนี้มันผิด มันผิดเพราะอะไร มันบอกให้เราต่อเซ็นเซอร์ สิบกับสิบเอ็ดผมต่อไปตามเนี้ยไม่ work เว้ย ปรากฏว่ามาดูตรงนี้ นะ ขาสิบเอ็ดมันไม่ได้ต่อกับอะไร มันแค่ก่อขาเก้าขาสิบ นี่ เขียนผิดอ่ะ ดูดิ มั่วมากนะครับ มั่วไม่ไหว มั่วจริงๆ อย่างตัวเนี้ย ignition เนี่ยขาสิบสาม ซึ่ง มันนับ pin มันนับยังไงของมันไม่รู้ มันบอกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ใช่ไหม เรามาดูเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วเจ็ด เฮ้ยไอ้นี่มันนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วเจ็ดมาโผล่ตรงนี้แทนที่มันจะวน นับผิดหมดเลย กลับด้าน นะ ฝรั่งก็ทำอะไรผิดเหมือนกัน โอเคนะครับ ใช้ได้ละ happy มาก เดี๋ยวดูบอลต่อ ขอบคุณมากครับ